อ่า ข้าวโพดหวานครับพี่ วัชพืชที่พี่เจอในแปลงข้าวโพดหวานนะครับ อ่าเป็นวัชพืชตัวไหนครับพี่
ส่วนมากจะเป็นพวกหญ้าปากควายหรือว่าหญ้าใบกว้างทุกอย่างที่มันมีในแปลง ทุกอย่าง
ครับ
ส่วนหญ้าปากควายหญ้าพวกอันเนี้ยที่ใบกว้างใบแคบทั้งหมดมีมีทุกอย่างในแปลงอ่ะ
ครับ แล้วอ่าเวลาพี่จะกำจัดวัชพืชล่ะครับ ในแปลงข้าวโพดพี่ใช้ยาตัวไหนครับพี่
ก่อนๆมาเคยใช้พาราคอส พอใช้พาราคอสแล้วปุ๊บน่ะ พอหญ้ามันตายมันจะตายแค่แค่ใบเผาไหม้แค่ใบ
ครับ
แต่จะทำให้พวกไอ้ ใบข้าวโพดน่ะจะมีจุดแค่ติดคล้ายแบบใบมันจะไหม้ จะลาย แต่พอใช้ไอ้ใบต้านะครับ บาต้าเอ็กนะ ใบข้าวโพดจะไม่มีคือใบไม้ทุกอย่างที่นี่ดูนี่จะเขียว แต่หญ้าตาย ตายแบบ หมด ทุกอย่างหญ้าทุกอย่างไม่ไม่แต่ ไม่ว่าใบแคบหรือใบกว้างตายตายหมดเลย
อ๋อครับพี่ก็สรุปนะครับก็คือใช้บาต้าเอ็กนะครับ ก็ใบแคบใบกว้างตายหมดทุกตัวนะครับเนาะก็วิธีไล่ล่องใช่ไหมครับพี่
ค่ะไล่ร่อง
ครับ
ใช้ไล่ร่องใช้หัวแบตเตอรี่ ฉีดให้ทั่ว
ครับ
ถ้าถูกต้นไหนตายต้นนั้น ถ้าต้นที่ไม่ถูกมันก็จะเขียวอย่างนั้นแต่ถ้าว่าแต่มันตายแล้วมันมันมันไม่มีผลต่อพืชของเราที่ที่ที่เราปลูกอะ
B A S F. We create chemistry.